เงินกู้รูปแบบใหม่ที่ใครก็ทำได้ในระบบออนไลน์ กู้ง่ายผ่านแอป ใครบ้างที่เคยพลาดมาลองที่นี่ คราวนี้ง่ายกว่าเดิม พร้อมเทคนิคการสมัครจะทำยังไงให้ผ่านได้ชัวร์ๆไม่พลาดกันอีกแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับเรา Offline Channel เช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันของการกู้ยืมเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่หลายคนนั้นต้องเคยผ่านมือกันมาแล้ว แต่คราวนี้นะครับจะมาในรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจกว่าเดิม เป็นสินเชื่อออนไลน์ครับ แน่นอนว่าอยู่ในเครือของธนาคาร และก็เป็นธนาคารเพื่อสังคมอย่างธนาคารออมสินครับ ที่หลายๆคนนะครับพูดกันปากต่อปากเลยนะครับ ว่าในห้วงเวลานี้เนี่ยตัวนี้นะครับสมัครง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เชื่อตัวนี้ครับที่เขามีชื่อว่า Good Money หรือที่เรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเงินดีๆนะครับ ก็จะเป็นสินเชื่อดิจิตอลจากบริษัทเงินดีๆจำกัดนี่แหละครับ ที่ให้บริการสินเชื่อ เพื่อต่อต้านสินเชื่อนอกระบบต่างๆ เน้นในการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะ โดยที่นี่เองนะครับเขาก็ได้พยายามที่จะรณรงค์นะครับ ให้ช่วยกันในเรื่องของการกู้ยืมในจำนวนที่จำกัดหรือว่าเท่าที่จำเป็นนะครับ ก็มีเจตนาที่จะไม่อยากให้ใครนั้นมีหนี้กันจนเกินตัว มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะช่วยประชาชนคนไทยนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตกันที่ดีขึ้น สินเชื่อ Good Money ตัวนี้นะครับก็มีให้เลือกกัน 2 แบบ แบบแรกนะครับก็จะเป็นรูปแบบของสินเชื่อส่วนบุคคล ก็จะเป็นสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำหรือว่าจะเป็นเจ้าของกิจการต่างๆนะครับ ที่มีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว โดยจะให้วงเงินกู้สูงสุดนะครับถึง 1 ล้านบาทด้วยกัน ไม่ต้องมีคนค้ำแต่อย่างใดครับ แล้วก็ไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันด้วย ผ่อนชำระกันได้ยาวนานถึง 48 เดือนด้วยกัน ส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นสินเชื่อประเภทนาโน อันนี้นะครับก็จะเน้นสำหรับอาชีพอิสระ หรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยครับ โดยจะให้วงเงินนะครับสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้น ก็จะให้วงเงินเพื่อการลงทุน หรือว่าช่วยเสริมในการประกอบธุรกิจนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับก็จะตามสไตล์ของธนาคารเพื่อสังคมอย่างธนาคารออมสินนะครับ โดยดอกเบี้ยของสินเชื่อส่วนบุคคลนั้นก็จะอยู่ที่ 19-25% ต่อปี แต่ถ้าเป็นสินเชื่อแบบนาโนนะครับก็จะอยู่ที่ 29-33% ต่อปีนะครับ มาดูในส่วนของการสมัครนะครับ สามารถที่จะทำได้ทุกคน เพียงแต่ว่าจะต้องมีสัญชาติไทย มีอายุ 20-60 ปี มีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือนครับ และก็ทำงานหรือว่าทำกิจการของตัวเองมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1 ปี มีที่อยู่ที่ชัดเจนและมั่นคง สามารถติดต่อได้ตลอดนะครับ โดยเรานั้นจะต้องมีเบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้แล้วก็อีเมล อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะต้องรับรายได้ผ่านธนาคารด้วยครับ ส่วนเทคนิคนะครับสำหรับคนที่พลาดมาในครั้งก่อนนะครับกับสินเชื่อที่เราได้บอกนี้ ก็บอกกันตรงๆตรงนี้เลยนะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการที่สุดเลยเนี่ยหลักๆแล้วนะครับก็จะเน้นในเรื่องของเอกสารที่จะต้องชัดเจนตรงตามความเป็นจริงที่สุดนะครับ และก็แน่นที่สุดด้วย ใครที่เคยกรอกข้อมูลต่างๆ ใส่ไปมั่วๆเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าโอกาสผ่านนั้นน้อยจริงๆครับ เพราะว่าสมัยนี้นะครับเขาก็มีระบบ AI เนี่ยเข้ามาช่วยตรวจสอบด้วยในเบื้องต้น ควรจะใช้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ตรงตามความเป็นจริงของเรานะครับ รับรองว่าครั้งนี้จะไม่พลาดอีกแน่นอนครับเอาละครับและคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลต่างๆ ของสินเชื่อ Good Money ใครคิดว่าดีและมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Offline Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับในเรื่องของเงินเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ